สวัสดีครับ ผมตาตาไม้เท้าเหาะคนหนุนใจ ก็จะพูดถึงเรื่องอาหารการกินในส่องกินยุคสู่ยุค จะนำความอร่อยที่เราจะลืมกันไม่ได้ ตั้งแต่สมัยก่อนเราทานยุคก่อนนั่นก็เป็นโรตีรถเข็นของอบังนั่นเองครับ พอทอดเสร็จเขาก็ตบตบทอดด้วยเนยมาการีนสีเหลืองๆนั่นแหละครับ แล้วก็ใส่นมใส่น้ำตาลห่อด้วยกระดาษก็ 5 บาทสมัยนั้น แล้วเรามาพบสิ่งที่เราไม่คาดคิดว่าจะมีความอร่อยให้เห็นอีก เราไปที่ มาเลแต่เราก็ต้องไปข้ามที่ด่านประดังเบซาที่จะไปเที่ยวกัน ก็ไปแวะที่อำเภอสะเดา ที่นั่นนะมีร้านอาหารเช้าตั้งแต่6 โมงถึงเที่ยงก็จะปิดร้านไม่มีวันหยุด ชื่อร้านอบัยชา อร่อยมากๆ 5 ดาวที่สุดที่เราจะให้ก็คือ 1 ชาชักที่ไม่ใช่สีเหลืองๆที่เราเคยเห็น แต่เป็นสีคล้ายๆโอวัลตินอ่อนๆ แล้วก็หอมมากๆเชฟที่นั่นก็บอกว่ามาจากปากีสถานจ้าโอ้อร่อยมากเมนูที่ 1 ที่สุดของ 5 ดาว เมนูที่สุดที่ 2 ของ 5 ดาวก็คือข้าวหมกไก่บริยานีไก่ครับ ไม่มีสีขมิ้นให้เห็นแต่ไก่นุ่มข้าวก็นุ่มหอมอร่อยมาก คุณประสิงห์คุณแมวก็ชอบมากเลย แล้วก็มีโรตีกรอบ ไม่ใส่นมไม่ใส่น้ำตาล แล้วก็ไม่มีเนยมาการีนสีเหลืองๆให้เห็น เขาใช้เนยสีขาวๆอย่างกระชีสนั่นแหละครับ อร่อยมากๆ เราไปที่นั่นไม่มีวันหยุดนะครับ อาหารเช้า 6 โมงถึงเที่ยงก็ปิดร้าน หมายเลขโทรศัพท์นะครับ 063 841 6824 อบัยชาอยู่ที่อำเภอสะเดา จังหวัดสงขลา ก่อนที่เราจะข้ามแดนไปฝั่งปีนัง ก็อยากจะบอกว่าที่สุดของ 5 ดาวอร่อยมากๆ ยอมรับโดย ส่องกินยุคสู่ยุค อย่าลืมแวะไปนะครับ สวัสดีครับ ขอท่านที่จะกดติดตามตาตาไม้เท้าเหาะเล่าส่องกินยุคสู่ยุค เพื่อเมนูใหม่ๆจะมาถึงท่านในทันทีกดติดตามด้วยนะครับ